สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บหมากถั่วแฮเด้อพี่น้อง มากินกับบองปลาแดก กับป่น ถั่วแฮดก ดก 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 เก็บกันพี่น้อง ลมมันแฮงพี่น้อง หญ้ามัน ลมแรง ลมแรง โอ้ <laughs> จับบ่ได้พี่น้อง เอาขี้ตะแลหนีไปกัน เออ นี่ ต้นหนึ่งพี่น้อง เก็บต้นนี้กัน กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีไม้กันสั่นคือเพิ่น มีแต่มือถือนี่แหละ มือถือเอาเนี่ยพี่น้อง มาเด้อ ไผสิเอาไปกินกับบองปลาแดก กับป่น กับลาบก็ได้ ได้แล้ว หมากถั่วแฮ บ้านเจ้าเอิ้นหมากถั่วหยังพี่น้อง คนไทยบ่รู้เอิ้นหมากหยังเลย ไทยเอิ้นหมากถั่วแฮ <laughs> เอาอีกครับ ง่าใดดกๆ ง่าใดดกๆ พี่น้อง ครับ ตัวนี้ สูงคัก ไปขึ้นเสียวได้ ครับ ง่าต่ำๆ ครับ ไหนมันต่ำ ไหนมันต่ำ นี่เด้อพี่น้อง หักง่าเลยนี่ โอ้ย หักบ่ได้เลย หยาบ หยาบคัก ฮะ มืดบ่พี่น้อง เห็นหุงบ่บุ เพราะว่าพี่น้องสิเห็นหุง โอ้ย แก่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย ผลไม่แก่ เห็นบ่พี่น้อง กองลงมาน่ะ กองลงมาเบิ่งหน่วยแก่กันนะพี่น้อง มันแก่ กินบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง ปลูกไว้ อนุรักษ์ไว้ซื่อ อนุรักษ์เอาไว้ เพื่อว่าสักวันหนึ่ง มันสูญหายไปจากโลก แล้วคนถามหาว่ามันอยู่ไหน อยู่นี่เอง โอ้ย หักเอากันพี่น้อง <laughs> เอายาก เอายากกระดอกกระเดี่ย ไปพี่น้อง ไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือสิต่ำๆ ต้นนี้ไคอยู่ต่ำๆ พี่น้อง นี่ต้นต่ำๆ หาเขาเลย เออ นี่ต่ำๆ นี่ดอก ดอกงามบ่พี่น้อง สีเหลืองๆ นี่พี่น้อง ดอกบักถั่วแฮ สีเหลืองๆ นี่ เอาละ พอแล้ว ไปกิน พาเบิ่งผักนำพี่น้อง ผักของเฮา มันเป็นจั่งใด หาวิธีเข้าไป <laughs> ในนี้กันพี่น้อง จึ๊บ กันเด้อ ถือกล้องดีๆ กัน พี่น้อง ลายตา ตาลาย อึ๊บ นี่ผักเฮา อันนี้ ร้านนี้ก็ปลูกผักชีพี่น้อง ผักชีลาว กำลังงาม ผักชีลาวนี่กำลังงามเลย ก็ใส่อ่อม นี่ผักกวางตุ้งเฮา กวางตุ้งดอก กะดอกโพด ต้นน้อยๆ นั่นก็มีดอกพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ ก็มีดอก <laughs> ปลูกพอได้กิน บ่ได้ว่าปลูกขายดอกพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้กินนี่แหละ นี่ดอก ดอกอีหลีเหรอ ดอกงามๆ สีเหลืองๆ ต้นน้อยๆ เป็นดอก บรรยากาศยามเย็น เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง อันนี้กันงัวน้อยมันเข้ามา เพิ่นเอางัวมาล่ามแล้วมีงัวน้อยไหม งัวน้อยเข้ามาย่ำต้น นานผักข่อยพี่น้องเอ้ย อันนี้คะน้าเฮา เด็ดไปกินสองสามเทื่อแล้วพี่น้อง คะน้า ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่สารเคมีหยังเลยเบิ่งพี่น้อง แมงเจาะกระบองกระแบง นี่แหละธรรมชาติ น่ะต้นหอมเฮา ต้นหอม ทางนี้ เบิ่งทางนี้ อันนี้ผักกาดหิน กาดหิน ผักกาดแช่เลยพี่น้อง แล้วก็สั่งส้มมาคั้นส้ม คั้นส้ม มันต้นใหญ่กันคั้นส้ม เป็นที่เฮาบงไว้ ขนาดบงไว้ เฮ้ย บ่แม่น กวางตุ้ง กวางตุ้งบงไว้ กำลังเป็นดอกอีกแล้ว พาเบิ่งไง ดอกมะม่วงกำลังเป็นดอก มะม่วงกำลังเป็นดอก มะม่วงกำลังเป็นดอก อยากกินมะม่วงแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นดอกแล้ว อันนี้คะน้า ร้านนี้แปะคะน้าไว้ว่า คะน้าต้นน้อยๆ ติดไถบ่บุ ไม่ท้องบ้างนี่ นี่ มะม่วงของเรา ติดดอก ติดขี้ดินเลยพี่น้อง <laughs> ดอกหลาย ดอกดก อันนี้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำดอกไม้กำลังเป็นดอก นี่เลยพี่น้อง กำลังเป็นดอก จักสิติดให้บ่บุพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นี่ เป็นแล้วมันก็สิเป็นจังซี่ ดำๆ แมลงวันทองก็มาจ่อมาหยังนี่ล่ะ โอ้ย บ่อยากฉีดยาฉีดหยังดอกพี่น้อง เจ้าของก็กิน ปล่อยเป็นธรรมชาติไป ได้หน่วยส่ำใดก็สิกินส่ำนั่นล่ะ นั่นอีกต้นหนึ่งกำลังเป็นคือกัน น้ำดอกไม้คือกัน มันยาวๆ มันยาวๆ พี่น้อง นี่แหละ สวนผักเขามีแค่นี้แหละพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลาย ปลูกไว้ได้กินกับป่น ปลูกไว้ถ้าผัด ไว้ถ้าลวก ซั่นล่ะพี่น้อง ใส่อ่อมใส่แกงไปซั่นล่ะ เบิ่งบักหุ่งตัวนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง นี่สูงนะพี่น้อง จะซูมให้เบิ่งเด้อ พี่น้อง ใผอยากไปตำ อยากเอาไปตำมาเอาเด้อพี่น้อง ดกโพดโพ บักโมบักแตง อันนั้นก็บักบวบ บักบวบแก่แล้ว กำลังแก่ บักบวบพี่น้อง บวบยักษ์ ข่อยตกโตดอยู่นะ ตายจากบวบ ขึ้นได้ลงบ่ได้ ตายจากบวบ <laughs> นี่ล่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้อง พามาชมสวน <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า